ครับ สวัสดีครับ ผมมาแชร์คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ ในการเคลมของแล้วกันนะ ผมอาจจะเล่ารายละเอียดหรือวิธีการอะไรไม่ครบก็ อย่าเพิ่งไปว่าอะไรนะ ผมมาทำคลิปให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเคลมได้หรือเปล่า ผมก็เคยไปลองหาใน แอปคลิปต่างๆนะ แล้วก็ในพวก Google ก็มันก็ไม่มี คลิป การเคลมแบบนี้นะ หรือมีแต่ผมหาไม่เจอ หรือเปล่าก็อาจจะใช่นะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเคลมแบบว่า อยู่ในระยะเวลา การซื้อของแอป ผมพูดเลยนะ ผม ซื้อจากแอป Shoppee เอาผมพูดในฐานะลูกค้าแล้วกัน ก็ใครจะว่าอะไรก็ไปคิดกันก่อนนะ ผมไม่ได้ไปโจมตีอะไรหรือเปล่า ผมพูดในฐานะลูกค้า ผมไป ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในระยะเวลาประกันของแอป Shoppee นะ ผมก็เคยมีปัญหานั้นนะ ปัญหาที่ เป็นตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็เสียหาย ไม่เกิน 7 วันผมก็ทำเรื่องเคลมอันนั้นคืนได้ แต่ไอปัญหาเนี้ยที่ผมเจอคือมันเกิน 7 วันละ แต่อยู่ในการคุ้มครองของ ประกันภัยอิเล็กทรอนิกส์ จะเป็นอันนี้ที่ผมเจอก็จะเป็น เคสตัว iPad ผมนะ เนี่ย ไอตัวเนี้ยที่ปิดสติกเกอร์ไว้เห็นไหม กับอีด้านเนี้ย มันแตกออก ผมเป็นคน จะว่ารักก็ของก็มันก็รักอะแต่ว่า เวลาไม่รักมันก็ <laughs> ผม จะทะนุถนอมหน่อย แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าโอเวอร์เกินไป เหตุเกิดไอตอนที่อันเนี้ยผมจะซื้อมาใส่กับ ผมซื้อมา งอกแงกงอกแงกเลยอะ ไม่เป็นไร ยังใช้อยู่ อันเนี้ยผมจะซื้อมาใส่กับไอตัว เขาเรียกอะไรนะ Magic Keyboard อะแต่ผมก็จะไม่ซื้อ ของไอ ใน store นะ เพราะว่ามันสูงเกินไป ก็ดูไม่คุ้ม ไม่ใช่คนมีฐานะเยอะขนาดนั้น ผมก็จะซื้อเป็นพวกราคา 2,000 อะไรอย่างเงี้ย จะเก็บตังค์ไว้ก่อน แล้วค่อยมาซื้อทีหลัง อันนี้ผมซื้อ ว่าเมื่อเดือนกุมภากลางเดือน แต่มันได้ใช้ ประมาณเดือน เมษา จนเดือนเนี้ย มิถุนาแล้ว ผมเพิ่งใช้เดือน เมษา ระยะเวลาในการคุ้มครองมันอยู่ประมาณ 180 วันนะ บางอันมันก็ข้ามปีก็มีนะ แต่ของผมมันอยู่ในระยะประกันพอดี ผมไม่ได้ใช้ประมาณเดือน2เดือนไง เพราะว่าตอนนั้นผมมีเคสของผมอยู่แล้ว เป็นเคส อื่นๆ อันนี้ผมสนใจไง เพราะว่ามันมี ไอตัวแม่เหล็ก ไอไม่ใช่ตัว เหล็กทองแดงเนี้ย เวลาผมเตรียมซื้อมาใส่กับไอพวก Third Party Magic Keyboard เนี่ยที่เป็น Third Party ใส่ อันนี้ผมอยู่บ้านแล้ว ผมไม่ได้ไปเรียน ผมก็เลยใส่พวกเนี้ย ผมมีแท่น วางพวก iPad เนี่ยแหละ วางมันจะเป็นแท่นอย่างเงี้ยวาง แล้วผมก็จะใช้อย่างเงี้ยประจำ ผมก็จะมีโน้ตบุ๊กอยู่อะไรเงี้ย ผมก็จะวาง iPad ข้างๆ และเหตุเกิดเมื่อวันจันทร์เนี้ยอาทิตย์เนี้ย วันนี้วันศุกร์ เหตุเกิดเมื่อวันจันทร์เนี้ย เหตุมันเกิดก่อนหน้าแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุนี้หรือเปล่า ผมรู้สึกว่าเคสอะมันเปราะบางเกินไป ผมอะลูบแค่ลูบข้างๆเนี่ย ลูบคือจะยกขึ้น ไง จับอย่างนี้ละ จะยกขึ้นปุ๊บ อยู่ๆพลาสติกตรงเนี้ย มันหลุดออกเฉย ผมตกใจเลย เฮ้ยทำไมมันหลุดง่ายขนาดนั้น ผมไม่ได้ออกแรงในแนวนอนอย่างเงี้ย ให้มันมีแรงบิด ในการงัดตัวเคสมันแตกตรงเนี้ย ถ้าเราจับตรงเนี้ย น้ำหนักตรงเนี้ยมันจะงัดตรงนี้ มันจะมาลงตรงนี้ ตรงเนี้ยถ้ามันแตกอะผมพอเข้าใจ แต่ผมจับในแนวแกนตั้งอย่างนี้ เนี่ย มันร่วงมัน แตกผมแปลกใจมากเลยพลาสติกมันเปราะบางเกินไปหรือเปล่า ผมก็ ลองดูใน วิธีการเคลมต่างๆไงว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอย่างนี้มีเปล่า ผมดูแล้วผมน่าจะเป็น ผู้เสียหาย เพราะตอนแรกผมใส่เคสอ่ะ มันจะมี อะไรเขี้ยวล็อกตรงนี้ใช่ป่ะ ถ้าเห็นนะ แต่มันจะมีเขี้ยวล็อกอ่ะ ผมก็ใส่มันจะ ถ้าเราซื้อมามันจะมีคู่มือ ผมจะเล่าเรื่องมันงงๆอย่างเงี้ย มันจะมีคู่มืออยู่แล้วเราก็ใส่ตามคู่มือไง ผมก็ใส่ตามคู่มือไง แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ทางด้านตูดชาร์จ iPad เนี่ย ทางด้านเนี้ย พลาสติกมันแตกก่อน เนี่ย เห็นนะ เห็นไหมมัน ได้ยินเสียงไหม เนี่ยคือมันไอ้ขอบข้างอ่ะคือมันแตกไปหมดแล้ว อันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยคือมันหักออกไปแล้วอันเนี้ยคือแตกออกไปหมดแล้ว เห็นนะ เนี่ยแตกออกไปหมดแล้วแต่ด้านเนี้ยยังไม่แตก ด้านเนี้ยยังไม่แตก คือผมแปลกใจให้มันแตกด้านเดียว ผมก็เลยไปเคลม นี่ไงเขาก็ส่งมาฮะยินดีให้บริการค่ะ คือเรื่องการเคลมหมดแล้ว คือผมก็เลยไปทำการเคลม คุยไปคุยมาก็ ผมก็มีปัญหาเหมือนกันนะ เพราะว่า คนอื่นอาจจะแบบ ไม่มีปัญหาแต่ผมมีปัญหาพอดีเคลมแล้วยังมีปัญหาอีก <laughs> ผมก็จะดูว่าเคลมได้ไหม แต่อันนี้เคลมได้พอดีเลยผมก็จะเลยมาเล่าปัญหาให้ฟัง คลิปอาจจะยาวไปหน่อยก็ ขอโทษทีแล้วกันผม พูดวกไปวนมาอย่างเงี้ยผมเรียงความไม่ค่อยเก่งนะ ลำดับแรกก็ ผมก็จะอันนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูตัว iPad ก่อนเลยนะตัวเคส ไอตัวที่แตกผมไม่ได้เอามาดูนะ เนี่ยเห็นนะ เนี่ยอันนี้คือแตก แต่อันนี้ยังไม่เห็นข้างในอ่ะไอ้ตรงเนี้ยขอบเนี้ยคือมันแตกไปแล้ว แตกไปเองเลย คือผมใส่แล้ว ใส่ไปแล้วใส่แล้วก็คือเห็นแล้วว่าใส่แล้วก็มีเขี้ยวติดสนิทแล้วแล้วผมก็จับปกตินี่แหละแล้วผมก็เห็นเขี้ยวมันหลุด เขี้ยวมันเงื้อออกมาเฉยๆเลยถ้าเคยซื้อแล้วก็ มอง ตรงเขี้ยวถ้าถอดออกใส่บ่อยอ่ะไม่ดีนะไม่คุ้มนะเนี่ย ผมว่าถอดใส่ไม่เกิน7 ครั้งนะอันเนี้ย อันนี้ก็น่าจะบ่อยแล้วเพราะว่า ตอนซื้อมาใหม่ๆผมก็ใส่ประมาณนี้นะเนี่ย แล้วก็ค่อย เนี่ยแค่นี้ ตอนถอดออกผมก็ค่อยๆ ดึงแงะออกตามที่ มันจะมีคู่มืออยู่นะ อันเนี้ยผมจะ เล่าปัญหา ต่างๆที่ฟังนะว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างในการเคลม เริ่มเรื่องเลยก็คือเราต้องไปดูที่กรมธรรม์การคุ้มครองก่อนแล้วนะ ว่ามันยังคุ้มครองอยู่ไหมก็เข้าไปที่แอป Shopee เลยนะที่เราซื้ออันนี้ผมพูดในฐานะ ลูกค้าเขา ว่าแล้วก็เข้าไปที่ ฟิล ในแอป Shopee Pay ถ้าใครไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็ มันจะมีตรงสินค้า มันจะมีตรงสินค้าเราก็เข้าไปดูว่า มันอยู่ มันอยู่ตรงไหนเพราะว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่าการซื้อเรามันจะมีให้ขึ้นว่ารับการคุ้มครองสินค้าไหมไอ้กรมธรรม์อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีให้เข้าในแอป Shopee กับ แอป Shopee Pay สิ่งที่เราต้องเตรียมนะว่ามันมีอะไรที่ในไปเคลมอ่ะ ก็คือกรอกตามเขาไปก่อน จะมีพวกบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์วันเดือนปีเกิดที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็กรอกไปก่อน กรอกไป ปุ๊บแล้วเขาก็ รออีกวันสองวันเนาะผมรู้สึกว่าผม ทำเรื่องมันเกิดวันจันทร์ผมทำเมื่อวันอังคาร ผมได้เมื่อวันพุธมั้งเรื่องอะ แบบฟอร์มที่เขาส่งกลับมา แบบฟอร์มของชับ ให้กรอกที่ชื่อที่อยู่ เลขประจำตัวทะเบียนบ้าน อะไรอาชีพสถานที่ ทำงานหมายเลขโทรศัพท์อีเมลยืนยันอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้รับ ประกันสินค้าอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าลืมว่าเขาจะมีเพิ่มให้อีก2อย่างก็คือหน้า Book Bank หน้า Book Bank กับ หน้ามืดๆเลย ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อนหน้า Book Bank กับหน้าทิ้งซาก อันนี้สำคัญผมส่งทางอีเมลไปอ่ะ มันมีอันเนี้ยคือมีปัญหา ผมส่งทางอีเมลไปใช่ไหมมันตอนแรกมันขึ้นว่าไฟล์อาจจะใหญ่เกินไปไง แล้วผมลองส่งดูมันส่งได้ นะแล้วผมก็เปิดดูไฟล์มันเปิดได้แต่เขาก็ตีกลับมาอีกตอนนั้นคือดำเนินเรื่องไปแล้วส่งมาวันอังคาร ดำเนินเรื่องมาวันพุธแล้วก็ส่งแบบฟอร์มอันเนี้ยวันพุธส่งแบบวันพุธแล้วรู้สึกว่าเขาส่งมาเมื่อวันพุธตอนเย็นๆนี่แหละ ผมก็เลยส่งแบบฟอร์มไปอีกแบบว่า เขาบอกว่ามันแปลเป็นเหมือนไฟล์มันใหญ่เกินไง ไฟล์ผมมารวมๆมัน 22.3 เมก แล้วก็ที่เขามาให้ดูว่า rate ของเขาไม่เกิน 24 ถึง 26 เมกผมก็อ้าวไฟล์มันก็ไม่เกินนี่ผมก็เลยไป compress ไฟล์รวมๆแล้วมันตกอยู่ประมาณ2เมกะไบต์โอ้ลดลงไปเยอะมากเลยผมก็เลยส่งไปใหม่เขาก็ส่งกลับมาทันทีเลย <laughs> บอกว่าไฟล์มันอะไรที่อยู่มันไม่ตรงกับอันนั้นอีกที่อยู่มันไม่ตรงกับที่ส่งผมก็งงเอ๊ะทำไมมันไม่ตรงวะพอผมก็รู้แล้วว่าส่งทางอีเมลว่าเขาคงไม่รับแล้วผมก็เลยโทรติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่เขาเลยก็ลองเลื่อนๆดูนะตรงข้างล่างอ่ะมันจะมีให้ติดต่อทาง เจ้าหน้าที่ก่อน call center กับ LINE ผมก็เลยเลือกติดต่อทาง call center ก่อนคุยกับเขาก่อนเขาก็เลยบอกว่าขอเลขกรมธรรม์อันนี้คือสำคัญก็คือจะดูว่าเลขกรมธรรม์เราอยู่ในการคุ้มครองไหมเจ้าหน้าที่ก็คุยดีนะไปดูว่าเลขกรมธรรม์อะไรเราก็บอกเขาไป ของผมมันเป็น7อะไร H H H แล้วก็ T H เนาะ แล้วก็เลขต่อท้ายเนี่ยเยอะๆเจ้าหน้าที่ก็มาบอกว่ามีปัญหาอะไรมั่งคะ เจ้าหน้าที่เขาก็ถามอย่างนี้แล้วเราก็คุยตามความเป็นจริงว่ามันมีปัญหาอะไรไหมผมก็บอกเขาไปว่ามันปัญหามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไฟล์มันใหญ่อะไรอย่างนี้เขาเลยส่งอีเมลกลับมาอะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าลองแยกไฟล์ส่งดูก่อนผมก็เลยแยกไฟล์ document กับไฟล์เอกสารรูปเอาไฟล์รูปกับไฟล์เอกสารแยกกันแล้วก็ส่งเขาบอกให้ส่งเป็น2ไฟล์แล้วผมก็ส่ง2ไฟล์ก็ตีกลับมาเหมือนเดิม <laughs> 2ไฟล์เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าลองติดต่อทางไลน์ดูผมก็เลยลองส่งทางไลน์ดูแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยดำเนินเรื่องผมก็จะมาบอกคร่าวๆนะว่าผมก็เลยส่งรูปผมจะมาบอกคร่าวๆนะแต่ผมจะไม่ขึ้นแชทให้ดูผมก็เลยส่งรูปทางอีเมลที่มันขึ้นที่มันไม่น่าจะใช่ <laughs> ความปกติผมก็เลยส่งไปให้เขาก่อนมันจะเป็นบอทตอบมาก่อนแล้วเราก็ต่ออะไรก็ไปแล้วผมก็เลยกด1ติดต่อการเคลมสินค้าอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเลขกรมธรรม์อันเนี้ยเก็บไว้เก็บเลขกรมธรรม์ในการเคลมมาใช้แล้วเขาก็จะถามว่าเราคุ้มครองอะไรผมก็เลยเลือกการตรวจสอบฐานะสินค้าแล้วเราก็ส่งรูปแบบเดิมให้เขาไปใหม่เพราะตอนแรกอะผมคิดว่ามันเป็นคนละมันเป็นบอทแล้วผมก็เลยส่งรูปอันนี้ให้เขาใหม่ดูเขาตอนแรกเขาคิดว่าอันนี้ไงว่ามันส่งมาผิดเขาต้องการอันนั้นก่อนแบบฟอร์มที่เขาส่งมาตอนแรกว่ามันส่งถูกไหมแล้วเขาให้ตอบกลับตรง reply ตรง reply คือตอบกลับคืออีเมลส่งแบบฟอร์มมาปุ๊บเราก็ตอบกลับตรงนั้นไงคือผมตอนนั้นนะมันผมใช้ iPad กับโทรศัพท์ไงมันแยกกันผมก็เลยงงผมก็เลยเอาอีเมลอะตอบกลับทางอีเมลแทนก็เขาก็ตอบกลับทางอีเมลนั้นมาผมตอนแรกก็คิดว่าเขาจะงงตรงนี้แต่ก็มันไม่ใช่ก็คือเขาก็ตอบมาปกตินั่นแหละแต่ปัญหาคือผมเพิ่งมาสังเกตคือที่อยู่ในการสั่งซื้อผมมาตอนนั้นนะผมอยู่ในเมืองคือเป็นนักศึกษาอยู่ในเมืองตอนนี้ผมจบแล้วแล้วผมทำการเคลมที่บ้านคือที่สั่งซื้อกับที่บ้านมันไม่ตรงกันผมก็เพิ่งสังเกตอ๋อ ว่าที่สั่งซื้อกับที่เคลมมันไม่เหมือนกันแล้วมันก็จะทำการเคลมมันได้ลำบากเนี่ยคือปัญหามันอยู่ตรงนี้น่าจะใช่นะเพราะว่าทางอีเมลมันตอบกลับมาว่าที่อยู่มันไม่ตรงตอนนั้นผมอยู่หอมันไม่ตรงกับที่นี่แหละเพราะว่าผมเคลมที่บ้านจะให้ไปใส่ที่อยู่ที่เคลมที่นู่นมันก็อาจจะยุ่งยากแหละมันก็อาจจะได้แหละแต่อาจจะมีปัญหาอะไรอีกผมก็เลยเคลมไป ที่บ้านแหละตอนนั้นไม่รู้ตอนนี้รู้แล้วเนี่ยพอเรารู้ปัญหาอย่างเงี้ยผมก็เลยอันนั้นคุยกับเขาไปนิดหน่อยนิดหน่อยเขาก็เลยให้ส่งแบบฟอร์มของ ชับที่เราส่งไปก็แบบฟอร์มร่าง book bank แล้วก็ภาพทิ้งซากเนี่ยเป็นเอกสาร PDF ส่งไปให้เขาแล้วผมก็เลยส่งเพิ่มอีกอันก็คือ ใบกรมธรรม์แล้วเขาก็จะดำเนินเรื่องอะไรต่างๆให้แล้วเขาก็บอกว่าดำเนินเรื่องอะไรอยู่ในนะครับผมก็เลยถามเขาอีกทีว่า ดำเนินเรื่องเสร็จตอนไหนแล้วก็ให้ติดต่อกลับมา ผมก็ลืมบอกไปนะที่สำคัญคือตอนที่แบบฟอร์มที่ตอนแรกอะแรกแรกแรกเลยเขาจะถามค่าทดแทนสินไหมเท่าไหร่คือผมซื้อของอะมันประมาณ400รวมๆแล้วก็400แหละแต่ผมขอคืนแค่200ก็แล้วแต่คนนะแต่ผมว่า200เนี่ยคือราคามันสมเหตุสมผลสำหรับผมเคสมันยังใช้ต่อไปได้แต่อาจจะไม่ถูกใจแต่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ผมยังไม่ค่อยได้ไปไหนผมก็เลยอย่างนี้ไงขอ200แต่เวลาไปเคลมแล้วเขาเคลมยอดที่สั่งซื้อทั้งหมดเลยเขาคืนให้ผม400คือยอดที่ผมสั่งซื้อของอะ400เขาคืนให้ผมคือยอดที่สั่งซื้อ400แต่เราไปหาส่วนลดอะไรของเราก็แล้วแต่เราแล้วพออันเนี้ยทำเรื่องในไลน์เสร็จปุ๊บแล้วก็เนี่ยวันพฤหัสทำเรื่องเสร็จปุ๊บตอนทำเรื่องเสร็จวันพุธตอนเย็นๆแล้วก็พอมาวันพฤหัสประมาณทุ่ม 33ก็จะมียอดเงินโอนเข้า400บาทก็เป็นอันจบผมคือตอนแรกก็คิดว่าเคลมไม่ได้ แล้วผมก็เลย มาดูว่ามันเคลมได้ไหมมันจะมีอะไรยากยุ่งยากเปล่าตอนแรกผมก็คิดว่ามันเคลมไม่ได้เพราะว่าผมก็กะว่าแค่ซื้อเคสเพิ่มมาใหม่แต่ผมชอบเคส อย่างนี้ไงฝาปิดมันก็ดีแหละแต่ไปที่อื่นแต่ผมอยู่บ้านผมชอบแบบนี้ ก็แล้วแต่สไตล์คุณไงแต่มันปัญหามันเหมือนไม่แข็งแรงอะ ของ Goojodoq เนี่ยนะกล้าพูดแหละเพราะผมเป็นลูกค้า Goojodoq กับผมเสียไป2อย่างแล้วเนี่ยตัวที่เนี่ยที่ผมเคลมอะคือ ที่เคยทำความเคลมเนี่ยของ Goojodoq ทั้ง2รอบอะรอบแรกก็คือ ไอตัวที่มันเสียบตูด iPad เนี่ยเขาเรียกอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยผมไปใช้ของ Move แทน Move พอดีแล้วของ Goojodoq มันผมเสียบไปมันทำให้การ์ดไดร์ผมเสียไปไอ้การ์ด SD Micro SD อะเสียโอ้แล้วก็เสียบเข้าแบบไม่อ่านอะไรเงี้ยผมก็เลยเคลมไปผมกล้าพูดว่าผมเป็นลูกค้าผมซื้อผมเสียแบบอารมณ์เสียแบบสุดๆเลยเสียเวลามากผมเลยซื้อของ Move แทนราคาก็ดีกว่าอีกเนี่ยอันนี้ก็เคสของ Goojodoq เคสของ Goojodoq เสียอีกแล้ว แตกง่ายมากเลยทำมาดีแล้วผมชอบนะผลงานอะไรแบบว่าดีไซน์อะไรเงี้ยดีแต่รู้สึกว่ามันเปราะบางว่ะมากเลยมันก็เปราะบางจริงๆอ่ะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่มีไอ้ตัวนี้ไงไอ้ตัวใส่ปากกา มีก็ดี ชอบแหละมันดูง่ายแต่ก็เวลาไปที่อื่นมันจะไม่มีที่ตั้งเพราะมันไม่ใช่เคสปิดฝาหน้า ผมมี stand ไง ผมเอาไปเสียบตรง stand ถ้ามีฝาหน้าปิดเสียบ stand มันจะ พื้นที่มันเยอะมันก็เลยทำให้ใส่ได้ลำบากอันนี้คือไปเสียบใส่ปุ๊บได้เลยมันก็เลยผมสบายตรงนั้นมากกว่าก็ คลิปนี้มีประมาณนี้ อาจจะสงสัยงงตรงไหนเดี๋ยว ผมจะอธิบายให้มันงงกว่าเดิม <laughs> ผมก็จะเป็นคนอย่างนี้แหละงงๆ คุยอธิบายถ้าคุยตัวต่อตัวมันจะคุยละเอียดแต่ถ้าคุยอย่างเงี้ย ผมจะเล่าเรื่องแล้วผมจะนึกแล้วผมก็จะงงๆตัวเองแล้วผมก็จะพูดให้มันงงๆไปนี่แหละ <laughs> แต่ผมชอบเคมนี่แหละอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่โดยรวมแล้วผมว่าเขาก็รักษาลูกค้าหน่อยแต่ผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะถ้ามีให้ซื้อกรมธรรม์ซื้อเลย9บาท10บาท110บาทผมซื้อตลอดเพราะว่าผมรู้สึกว่ามีกรมธรรม์พวกคุ้มครองสินค้าดีกว่าไม่มีเพราะว่าถ้าเสียไปแล้วเราเคลมได้แต่ถ้าไม่มีคือเราต้องอยู่ในระยะเวลาคุ้มครองของแอป Shoppee ถ้ามันเกินก็คือเกินถ้ามันไม่เกินก็คือ เคลมได้ อันนี้คือ118ไอ้180วันผมรู้สึกว่าผมมันจะมีตัวหูฟังอยู่อะรู้สึกว่ามันเป็นปีนึงมั้งยังไม่พังเลยแต่ยังไม่อยากให้พัง <laughs> ไม่อยากเคลม แล้วก็มีอะไรอีกนะที่ไปดูมาก็ ของผมมันมี180กับครึ่งปีแล้วก็1ปีประมาณนั้น6เดือนแล้วก็1ปีเต็มแนะนำให้ซื้อเพราะว่าจะได้มีปัญหาจะได้คือมันไม่ถึงประมาณ10 20เอ้ยมันไม่ถึง 15% ของราคาสินค้าไง ที่ซื้อมันประมาณ 7-10% เองเนี่ยเพราะว่าราคาที่ผมซื้อมัน360บาทส่วนลดอะไรประมาณ40บาทแต่สินค้าที่มีกรมธรรม์นะแล้วแต่นะแต่ไอเนี้ยผมซื้อสินค้ากรมธรรม์ของไอตัวเคสเนี้ย9บาทผมสั่งซื้อตอนนี้คือสั่งซื้อใหม่เคสมันอยู่ประมาณ <laughs> เนี่ยผมยังไม่ได้จ่ายตังค์นะผมยังไม่ได้จ่ายตังค์เนี่ยอยู่ประมาณ15บาทสินค้าคุ้มครอง ก็ มีอะไรก็ สอบถามได้แต่อย่าต่อว่ารุนแรงแล้วกัน <laughs> โอเคแค่นี้แหละคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ ไม่น้อยก็มาก แต่ดูท่าน่าจะน้อย โอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย